เรียนประธานสภาที่เคารพ
ส่วนท่านี้นายชูวิทย์ต้องการสื่อให้สสทุกคนทำตาม เพราะเชื่อว่านายกรัฐมนตรีที่แท้จริงไม่ใช่นายสมัคร แต่เป็นคนที่อยู่แดนไกล ดังนั้นก็จงปิดหูปิดตาเลือกไป ทั้งๆที่รู้ว่านายกรัฐมนตรีตัวจริงคือใคร
เวลาโหวตเลือกนายกเนี่ย
ทั้งหมดก็เป็นสีสันนะครับที่ทีมข่าว7สีของเราไปรวบรวมมาสำหรับบรรยากาศการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ค่ะ
สิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปนั่นก็คือรายชื่อของคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทางคุณสมัครสุนทรเวชเองนะคะ ก็บอกว่าก็จะรอให้มีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะคะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีรายชื่อนายก
ใช่
รัฐมนตรีออกมาให้เราได้ทราบกัน แล้วก็จะนำขึ้นทูลเกล้าด้วย
ภายใน 2 วันหลังจากที่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับการเมืองกำลังเข้มข้นและก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นช่วงนี้เปลี่ยนจากการเมืองครับมาดูชีวิตทั่วไทยกันก่อนนะครับวันนี้จะพาไปที่จังหวัดราชบุรีไปชมสมุนไพรเขากวางอ่อนครับ
ค่ะ